สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้สิย่างลงไปเก็บผักหอมแม่นาครับเอามาใส่ลาบยายต่อยผักกระเดาอยู่ ไปเฮาย่าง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 ไปสวนเฮาเร็ว ไป ย่างกันลงไป โอ้ยลมแล้วเร็วย่างก่อน บอกถามว่าโทรหาเปล่าบ่บ่โทรว่า ไป มะขามหวานนี่จ้ามะขามหวาน คำหวานคำหวาน ไปน้องโจไปย่างย่างลงไปก่อน ไปเก็บบักนาวน้ำไป เก็บผักหอมก่อน ไปลงไปสวนจ้าผ้าย่างลงไปสวน นี่ก็ปลาบักขามหวาน ปีนี้ ได้หมากมีดอกปีกายเห็นบ่ได้เลยจ้ามันออกบ่ทันเป็นล่าเบิด ปีนี้ได้อยู่ดกอยู่พุ่นนะ ดก พี่น้องว่ามาขามหวานนะกลุ่มเนี่ยไอ้ใหญ่ดกดกเนาะ ปีนี้ได้มากอยู่จ้า ปีกายว่าได้ขายจากบาท ปลากล้วย งามอยู่ พระพี่น้องยาง พุ่นน่ะกบผักหวานใหญ่ กบผักหวานใหญ่ที่ไกลเคยมาขึ้นไป ขายแล้วจ้า วันนี้บักม่วงชุดใหม่อีกได้อบัดนี้ <laughs> สีลมได้ยางเอา นี่นะ เพิ่งออกอันเพิ่งจับมาต้องมาแต่งเนี่ยพี่น้อง ม่วงไหมจ้าอันนี้นะไอ้ฟ้าลั่น จับมาต้องมาแต่งอยู่คืออันเห็นไหม อย่าไปเห็นมันได้ละ แล้วก็น้ำดอกไม้ทางนะ ช่วงนี้ก็ยากๆแน่ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปยาวๆเด้อจ้าพี่น้อง ยากอยู่จ้าไอ้กิบบ่อยู่ ไก่ก็เอาเมืองลูกสามคนกับ ยาก สะเดาจ้า เนี่ยเมื่อนั้นไก่มาต่อยได้สี่โลห้า พุ่นน่ะ บานเบิดแล้ว ผักกระเดาก็ลงแล้วล่ะจ้าช่วงนี้กิโลละอัน สี่สิบบาทบ่ ลงเบิดแล้ว ใบกะเพราผักอีตูไทย คนอีสานก็เอิ้นผักอีตูไทย <laughs> เอาย่างดีๆย่างดีพุ่นยายอยู่พุ่น เอาไปหายาย <laughs> อาบอาบไป ไปยัง ย่างไปอาบพุ่นไปเอาบะฮุ่งสุก เออ อาบ ซื้อไป อ่ะยืนยืนแม่จะไปไทยอันนี้ หมักทั่ว หมักทั่วมันคือบ่ขึ้นคางคือบ่ขึ้นยอดพี่น้อง มันเขียนว่าล่ำน้ำพองอยู่เด้นี่จ้า มันเขียนว่าล่ำน้ำพองอยู่มันคือบ่ขึ้นมันคือบ่ขึ้นคาง มันล่ำหยังเนี่ย <laughs> เขียนว่าล่ำน้ำพองอยู่แต่ว่าล่ำหยังนี่พี่น้อง บ่ขึ้นข้างเลยว่าย่ายว่ามันคือว่าอันนี้ มันทันได้ออกมั้งมันบ่สม มันพ่วมแตก พี่น้องเมื่องันบักม่วง ล่ำน้ำหยัง น้ำไม้สีทองได้ดิจ้ะ กำลังจับ ดำอันนี้ ว่างหันฝนกระตกคักโพด บ่ได้หยัง เขาเจ้าได้ขายกิโลละเก้าสิบช่วงนี้โอ้ หน่อยๆก็ได้เงินเป็นแสน ผักหอมเลย <laughs> มันผักหอมแบงได้นี่พี่น้องผักหอมเลยจ้ะ ผักหอมเลย บัวเลย ผักบัวเลยจ้ามาเด็ดไปใส่ลาบหมู ไก่ลิเอา นี่ ลิเอาตัวมันไปใส่ลาบหมูเอาไปเอาผักหอมป้อมน้ำ สลัดก็มาต้องมาแต่ง มาต้องมาแต่ง ก็มาเคี่ยเคี่ย ข้างฝุ่นกับผักบัวแบง บัวแบงใหญ่ เก็บเอาสลัด เอาต้นมันไปกิน ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา จับทายเอาจ้า มาย่างมากับน้องโจเซฟสองคนหนึ่ง ช่วงนี้ก็อาจจะบ่ค่อยได้เห็นเฮ็ดอันออกคลิปอันนี้ปันใดเด้อจ้ายาก กิบบ่อยู่ไกลก็เลยบ่ได้ลง ให้กิบลงให้ แสงสะท้อน ปูนปลาออกมองอยู่ข้างเทิง คลิปนี้ก็ฝากไว้ทำนี้ได้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้จ้า บ๊ายบายขอบคุณจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง